วันนี้ลูกสาวก็ได้ ประสบที่โรงเรียนนะครับ ที่ท่อแก๊สระเบิดที่โรงเรียนเป็งพิทธาธิบดีนะครับ ผมก็วันนี้ลูกสาวก็ได้ใส่พระของหลวงปู่บุญมานะครับ ที่คอแล้วก็ขาดครับผมแล้วก็วิ่งวิ่งหนีครับผมผมให้ลูกสาวเล่าประสบการณ์ให้ฟังครับ ว่าวันนี้เขา หนีกันกี่คนแล้วก็หนีกันทั้งโรงเรียนนะครับเนี่ยครับอ่ะไหนแล้วบอกพลอย มันเกิดเหตุประมาณตอนเที่ยงบอกไฟบ่ายโมงกว่าบ่ายโมงนิดๆ
ใช่
บ่ายโมงอืม
มันก็ระเบิด
แล้วไงไฟมันขึ้นมาถึงขังโรงเรียนเลยอะ
ไฟละอองไฟอ่ะมันขึ้นมาถึงโรงเรียนเลย
ชั้นสามเลยนะ
ใช่มันขึ้นสูงกว่าชั้นสามอีก
อ่า
มันระเบิดตู้มเสียง
แล้วใครใครคนบอกหนูอะว่าว่าให้เดินลงมา
อาจารย์แล้วพวกหนูก็บอกว่าให้ลงมาให้หมดเลยแล้วทีนี้เขาก็เลยวิ่งกันลงมาหมดเลย
อ่ะออกมาแล้วออกมาทางไหนออกไปริมนู้นหรือออกริมนี้
ขนาด
ไม่ใช่ออกมาลงบันไดมาน่ะแล้วไฟไฟยังลุกอยู่น่ะ
ใช่ ลุกอยู่แต่มันไม่ได้โดนไม่ได้โดนอาคารไงแต่ว่าแบบความร้อนไงแล้วเสียงเสียงอู้ด้วยไงมันก็เลยต้องวิ่ง
ความร้อนเข้ามาถึงเลย ฟูขึ้นมาน่ะ
ใช่ฟูขึ้นมาแล้วทีนี้ลมแรงมากเลยแล้วแบบ พวกนู่นพวกนี้แตกหมดเลยพวกหินอะไรอย่างเงี้ยมันแตกออกอะ
อ๋อละเอียดระเบิดขึ้นมาหาที่ที่ที่โรงเรียนแล้วน่ะ
ใช่ พวกสะเก็ดหินแล้วทีนี้เขาก็เลยให้วิ่งออกทางคันนาแล้วก็วิ่งออกไปทางสองร้อยปีแล้วก็วิ่ง
อ่ะแล้วแล้วแล้วครูอ่ะแล้วอาจารย์อาจารย์ทุกคนอาจารย์ทุกคนก็วิ่งตามหมดเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็วิ่ง
อ่ะแล้วขนาดนี้เดียววิ่งไปทุกคนได้เหรอ
ได้ดิมันก็ออกไปทางหลังโรงเรียนไง
ต่างคนต่างแยกกันไปเลยนะ
ไม่ได้แยกเดินแบบใครอาจารย์เขาก็ให้นำหน้าไปก่อนแล้วก็นักเรียนก็วิ่งตามกันไปเป็นแถว แล้วใครวิ่งช้าก็ช้าใครวิ่งเร็วก็ไปก่อนแล้วทีนี้ก็ล้อล้อริมริมถนนไป
อ๋อ อ๋อ
ให้ริมริมซ้าย แล้วก็วิ่งเลยนิคมไป ไกลมากอะเป็นกิโลอะเลยอบตเปงไปอีก
โอ้ ยังระเบิดอยู่เลยใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ
ยังระเบิดอยู่ยังแบบปะทุอยู่เลย
อ๋อ ก็ก็ก็เลยก็เลยอยากให้นี่ครับก็เลย ก็เลยที่ ที่เห็นเห็นนะครับ ก็เลยได้ใช่ไหมก็เลยก็เลยได้ว่าเห็นแล้วใช่ไหมก็เลยประสบเหตุใช่ไหม
ใช่ แล้วทีนี้เขาก็เลยรับไปตรงอบตเปง
อืม อ่าตอนตอนตอนวิ่งไปวิ่งไปถึงนู่นอบตเลยเหรอทีแรกอะ
ไกลกว่าอบตอีก ไกลกว่า
อ๋อ
อบตเปง
อ๋อ แสดงว่าระเบิดแรงแรงจัดเลยนะช่วงนี้
แรงมากคิดดูขนาดอยู่ไกลเป็นกิโลสะเก็ดหินยังกระเด็นมาเลย
แสดงว่ามันขึ้นมาแรงจัดเนี่ยนี่ครับก็เลย ลูกสาวก็แฝงเลยครับปิดตาครับผมปิดตาเนี่ยทุกนักเรียนยังไม่ได้เปลี่ยนเลยตรงทงรองเท้าขาดเกิดกระจายครับ ก็เตียที่แผลที่คอก็มีเส้นที่ขาดนะครับวันนี้ ก็เป็นเนี่ยครับ เดี๋ยวจะว่าใส่สร้อยให้ใหม่เป็นปิดตา หลวงปู่บุญมานะที่ผมให้ไว้เป็นห้อยคอนะผมนี่ครับก็เป็นข้างหลังรูปเหมือนนะที่ลูกสาวแฝงติดติดตัวอยู่ครับผมนี่ครับ น่าจะโดนอะไรเกี่ยวมาแน่ ตอนที่วิ่งหนีครับผมนี่ครับเราก็เล่าแชร์ประสบการณ์นะครับผมที่ที่ลูกสาวมาวันนี้สดๆร้อนๆผมก็โทรหาโทรศัพท์ก็ไม่ติดโทรไม่ติดนะครับนี่ครับเราก็เลย ได้ได้ประสบการณ์ดีๆของหลวงปู่บุญมาอีกอีกเหรียญครับผมนี่ครับก็แต่แต่ก็หลาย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 คนเขาก็ใส่หลวงพ่อหลายๆอย่างครับแต่วันนี้ลูกสาวผมใส่ปิดตานะปิดตารุ่นนี้นะปิดตาเนี่ยครับปิดตาเนี่ยครับ ก็ได้ประสบการณ์มา ครั้งหนึ่งอันนี้จะเป็นเหรียญอัมบาก้านะ เหรียญนี้น่าจะเป็นผู้สร้างให้ผมมาเหรียญหนึ่งตอนนั้นตอนที่ผมไป เช่า วัตถุมงคลกับพี่แพทมาด้วยแพทให้มามั้งอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะก็บอกว่าให้ให้ลูกสาวผมใส่ผมก็เลยเอามา พี่แพทเขาเลี่ยมเรียบร้อยแล้วก็เลยมาใส่ติดคอให้ลูกสาวไว้เนี่ยครับนี่ประสบการณ์เล่าสดๆร้อนๆเสื้อผ้าไม่ละอาบเลยผมก็เพิ่งกลับจาก รับแฟนที่โรงพยาบาลก็รีบกลับมาบ้านต่อตอนที่ผมกลับจากอยุธยาก็ รีบไปรับที่โรงเรียนครับผมนี่ก็วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้นะครับนี่ครับก็ บารมีหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับผมถือว่าครับผมถือว่านี่ครับ วันนี้ผมก็จบเป็นเพียงแล้วสดแล้วก็จะให้พรลูกสาวแล้วก็จะใส่สร้อยให้เส้นใหม่ให้เพราะมันเส้นนี้มันขาดก็วันนี้ก็ จบเรื่องราวนี้ครับผมบารมีของหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมที่พักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับผมเนี่ยครับก็ นางไม่อยากจะออกโทรศัพท์บอกง่ายๆเลยครับนางไม่อยากออกกล้องนี่ดูหน้านางด้วยนางไม่อยากออกกล้องแต่ผมบังคับให้ออกครับผมว่าพ่อพ่อได้ได้เล่นบางทีก็เลยอยากให้แชร์ประสบการณ์สดๆร้อนๆวันนี้ข่าว ระทึกฝันที่โรงเรียนเลยนะครับผมตอนนี้ถือว่าดังไปทั่วประเทศเลยครับที่รู้จักกันเลยเลยถังท่อแก๊สปตทนะครับผมที่ระเบิดนะครับผมพี่ๆเพื่อนก็ได้เห็นนะครับที่ผมแชร์ไปก็มีผู้ประสบ ภัยก็สามสี่คนที่เสียชีวิตแล้วก็ก็เสียเอ่อเสียบาดเจ็บบาดเจ็บสามสิบกว่าคนครับตอนนี้ก็หลายๆคนก็ดูแลรักษาที่โรงพยาบาลด้วยนะครับก็ ก็วันนี้ผมก็ อาราธนาของพ่อนะครับที่ขึ้นคอให้ลูกต่อนะครับผมก็ที่มีท่านใดที่ ที่มีก็แฝงให้ลูกสาวได้นะครับลูกสาวลูกชายแล้วก็แฟนได้นะครับถือว่าเป็นห้อยคอได้ดีนะครับผมตอนนี้ก็บารมีหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับผมวันนี้ผมก็กราบลานะครับผมขอบคุณนะครับ